ดีจ้าพี่น้องป้องไปทั่วโลกทั่วประเทศจ้าพี่น้อง <laughs> ต่อยไข่ออกมาไข่ไข่ฟองหนึ่งได้ไข่แดงสองฟองจ้ะทุกคน ไข่แฝด <laughs> มีไข่อยู่สองฟอง ฟองเล็กๆเนาะแต่เขาได้ไข่แดงตั้งสองฟองเลยจ้า กะเพราไข่ดาวจ้ะทุกคน กะเพราวุ้นเส้นนะจ๊ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ จ้าจะทอดจะทอดไข่ดาว เอ้ยทอดไข่ดาว แล้วก็จะผัดกะเพราจ้า ใส่หมูลงไปเลย เยอะไปไหมเนี่ย เยอะไปนะเอาออกสักหน่อยนึงโอเค กินหลายคนอยู่ แกงหมูจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม น้องบอกอยากกินผัดกะเพราวุ้นเส้นจ้ะก็เลยเตรียมให้ ดาวไข่แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็หมูยอแล้วก็กะเพรา แล้วก็พริกจ้า มือเดียว อะไรมินโฮจะเข้าเหรอ จะเข้าบ้านเลยมินโฮปิดประตูไว้เสียงทีวีออกมาจ้ะทุกคน มินโฮก็ตึงๆจะเข้าบ้าน ผัดแบบป้านะจ๊ะทุกคนก็จะใส่พริกทีหลังจ้ะ ผัดวุ้นเส้นกับกะเพรากับหมูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผัดวุ้นเส้นกับหมูให้เข้ากันก่อนจ้ะทุกคน แล้วก็จะใส่กะเพราใส่พริกทีหลังนะคะทุกคน ปรุงรสเลยนะคะปรุงรสได้เลย ซอสฝาเขียว ตาลทราย แล้วก็ รสดีจ้ะ ก็จะใส่วุ้นเส้นนี้ป้าลวกก่อนนะจ๊ะลวกก่อนผัดไปเลย ผัดให้เขาแห้งจ้ะ อุ้ย ขอเวลา ผัดแบบป้าๆนะจ๊ะทุกคนก็จะคั่วหมูกับวุ้นเส้นให้แห้งก่อนจ้าแล้วก็จะใส่พริก ใส่ ใส่พริกกับกะเพราตอนจบนะจ๊ะทุกคน ผัดกะเพราวุ้นเส้นนะเด็กอยากกินบอก ผัดกะเพราวุ้นเส้นให้กินหน่อยว่าซั่นก็เลยลองทำจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่ใส่รสดีใส่อะไรไปแล้วนะจ๊ะใส่ซอสฝาเขียวใส่น้ำตาลใส่ ชูรสตามตามชอบนะคะทุกคน ชูรสสักหน่อย แล้วก็คั่วให้แห้งจากตามแบบของป้านะจ๊ะมือเดียว <laughs> กระทะวิ่ง โอ้ยเนาะ คั่วกะเพรากับหมูเข้ากันดีแล้ว <laughs> โอ้ยพูดผิดอยู่เลยเลยจ้ะทุกคน คั่วหมูกับวุ้นเส้นเข้ากันดีแล้วก็จะใส่หมูยอลงไปจ้ะทุกคน ผัดกะเพรา วุ้นเส้นหมูยอหมูสับจ้า เดี๋ยวก็จะใส่พริกตามไปนะคะทุกคน เผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้ะ พริกก็ตำไปแล้วจ้า คนไม่ถนัดเลยจ้ะ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็จะมาใส่พริกจ้าพริกพริกพริกเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ โขลกไว้แบบหยาบๆจ้ะทุกคน ประมาณนี้เลยเผ็ดเผ็ดแซ่บๆจ้า เดี๋ยวก็จะคลุกนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอ้ย ใส่ในน้ำใส่น้ำมันหอยไปด้วยนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วก็จะใส่กะเพราจะอร่อยมากเลยจ้า ปรุงรสตามใจชอบเลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> ป้าก็ใส่พริกใส่ พริกโขลกกับกระเทียมมาจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยลงไปด้วย กินกับไข่ดาวนะจ๊ะ ผัดแห้งๆจ้ะทุกคน เดี๋ยวก็จะใส่กะเพราลงไป กะเพราอยู่ใส่ กะเพราอยู่นี่ กะเพราให้เปียกหน่อยนะจ๊ะเขาจะได้ไม่ เขาจะได้ไม่แห้ง กะเพรากะเพรากะเพรา หอมเลยจ้ะทุกคนอร่อยมากๆนะคะทุกคน กะเพราไข่ดาว กะเพราวุ้นเส้นหมูยอไข่ดาวจ้าเมนูกลางวัน โอ้ยคนไม่ถนัดจ้ะทุกคน โอ้ยเนาะ มือเดียวเนาะซื้อขากล้องสามรอบยังไม่ได้ดีเลยทุกคนหัก ใช้ไม่ถึงเดือนหักแล้ว ก็ต้องใช้ มือนี่แหละ ถ่ายทำแต่ว่าไม่มีความสะดวกเลยจ้ะทุกคน ตามภาษาปานี่แหละ <laughs> ทำเท่าที่ทำได้ อร่อยนะคะ กะเพราวุ้นเส้น แซ่บอย่าบอกใคร สำหรับคนชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ นี่ มีคนต้องการอยากกินว่าซั่นป้าก็เลยต้องเฮ็ดให้จ้ะทุกคน อยากกินกะเพราวุ้นเส้น พอผักสุกแล้วก็ ผักเขา ผักเขาให้เปียกๆเนาะค่อยใส่ลงไปเขาจะไม่แห้ง ชุ่มฉ่ำ จ้ะทุกคน หอมมากเลยจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกะเพราวุ้นเส้นจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะเอามาไปอีกแล้วไปรษณีย์ไป ไปรษณีย์มาทั้งวันเลยจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้ากินร้อนๆกับข้าวสวย ไข่ดาวจ้ะ จ้า กินหลายคนสามสี่คน กะเพราวุ้นเส้นหมูยอจ้ะทุกคน นะจ้าน่ากินมากๆเลย ขอบคุณจ้า